ดาราสาวแฮปปี้ชีวิตคู่ ยี่สิบสอง ปี ลูก สอง คน ขอบคุณโชคชะตาทำให้พบเจอกัน อีกหนึ่งคู่รักที่ครองรักกันมานานจนสร้างครอบครัวจากชีวิตคู่เป็นครอบครัวแสนอบอุ่น ระหว่างนักแสดงสาวรุ่นใหญ่มากความสามารถ กวางกมลชนก เขมโยธิน และสามีน็อตนุติ เขมโยธิน พร้อมลูกสาวลูกชายที่น่ารัก โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมล่าสุดสาวกวางได้โพสต์หวานถึงสามีผ่านอินสตาแกรม แอท กวาง ดอท กมลชนกบอกว่าจาก สอง เป็น สี่ ผ่านไป ยี่สิบสอง ปีแล้วสำหรับชีวิตคู่ที่อบอุ่นของเราขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เรามาพบเจอกันและเดินเคียงข้างกันตลอดมา พรหมลิขิตเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ แฮชแท็ก ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก นับว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ มีคำบอกรักโพสต์หวานๆสื่อถึงกันอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว